ถ้าใครกำลังหาโอกาสเล่นกีฬาหน้าหนาวอย่างพวกสกีหรือสโนว์บอร์ดอยู่แล้วแล้วก็เกาะฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่น ก็ดูจะเป็นอีกหนึ่งในลำดับ choice ต้นๆ ที่เราอยากแนะนำเลยนะ เพราะที่นี่ครบเครื่องในเรื่องของที่พัก ที่กิน ที่เช่าอุปกรณ์ slope การเดินทาง แถมอยู่ใกล้ประเทศไทยด้วยนะ ล่าสุดช่วงต้นกุมภาเราก็เพิ่งได้ไปเล่นสโนว์บอร์ดกันมาที่เมือง Niseko บอกเลยว่ามันดีมาก อากาศหนาวกำลังดี หิมะก็เพิ่งตกแล้วก็นุ่มมากด้วย ล้มไปแล้วรู้สึกสบายใจเพราะไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ ใครที่สนใจอยากจะไปแบบเราแต่ no idea มากๆว่าจะเริ่มยังไง คลิปนี้จะบอกครบทุกอย่างเล่าสู่กันฟังแบบดูจบแล้วอ๋อ ไปเที่ยวกันเองได้เลย เรามาเล่นกันที่เมือง Niseko บนเกาะฮอกไกโด ที่นี่มีข้อดีตรงที่มีหลายรีสอร์ทอยู่ใกล้ๆ slope ให้เลือก ซึ่งแต่ละ slope จะเป็นยังไงก็สามารถดูแผนที่อันนี้ประกอบได้เลย จะเห็นว่ามีเส้นทางให้เลือกเยอะแยะเลย แต่ก็ต้องดูดีๆนะ เพราะเส้นทางสีเขียวเนี่ยเป็นระดับง่ายหรือ beginner นั่นเอง เหมาะสำหรับมือใหม่ ส่วนสีแดงสำหรับคนที่เล่นเป็นแล้ว ส่วนสีดำก็จะเป็นระดับที่ยากที่สุด ต้องเป็นคนที่เล่นเก่งๆ แล้วก็มีประสบการณ์เชี่ยวชาญเลยแหละ ตรงตีนภูเขาก็จะเห็นว่าจะมี base แล้วก็รีสอร์ทหลายที่บริการอยู่ใกล้ๆ หลักๆก็คืออนาปุริ Niseko สกีวิลเลจ แกรนด์ฮิราฟุ แล้วก็ฮานาโซโนะ ช่วงเวลาที่เหมาะกับการมาเล่นก็คือช่วงมกราถึงกุมภา เพราะหิมะจะเพิ่งตกใหม่ๆ จะหนานุ่มมาก ส่วนมีนาเนี่ยก็ยังพอเล่นได้นะ แต่หิมะก็จะเริ่มละลายแล้ว อาจจะมีแฉะๆบ้าง เดี๋ยวเรามาแนะนำเรื่องตั๋วการขึ้นลิฟต์ไปเล่นสโนว์บอร์ดกันก่อน ตอนนี้ตั๋วมันมีอยู่ประมาณสี่แบบใช่ปะแบบที่หนึ่งก็คือ all pass คือเล่นได้ทุกภูเขาเลย มันจะมีอยู่ประมาณสี่ภูเขาเนาะ หรือว่าอีกแบบที่หนึ่งอ่ะเมื่อกี้แบบที่หนึ่งเนาะ แบบที่สองก็คือจะเลือกเฉพาะอันใดอันหนึ่ง เช่นอานาปุริอย่างเดียว อันนี้คืออันที่สอง อันที่สามก็คือ Niseko วิลเลจอย่างเดียว แล้วก็อันที่สี่ก็คือเป็นฮิราฟุบวกฮานาโซโนะ ทีเนี้ยแต่ละคนก็อาจจะเลือกมาไม่เหมือนกัน ก็ต้องวางแผนดีๆว่าจะวันไหนจะเล่นอะไร ยิ่งถ้าไปกับเพื่อนด้วยมันจะงงมากเลย เพราะฉะนั้นให้เราแนะนำนะง่ายที่สุดคือซื้อ all pass ไปเลย จ่ายเพิ่มอีกนิดเดียว แล้วเวลาเล่นอ่ะ บางทีมันขึ้นจากเอ่อฮิราฟุวันเนี้ยที่บอกเราจะขึ้นจากฮิราฟุแล้วเราไปลงตรงฮานาโซโนะแต่เราไม่ออกจากฮานาโซโนะไง แล้วเราก็เล่นกลับขึ้นมา อย่างเงี้ย มันก็จะเหมือนกับเราจะได้ benefit กับการที่เอ่อเรามี all pass ด้วย แล้วก็ไม่ต้องไปซื้อแยกแต่ละอันให้มันวุ่นวาย คือจะไปตรงไหนก็ไปได้เลย แล้วพอเราซื้อตั๋วเสร็จอ่ะ มันจะได้เป็น ticket เอาหยิบไม่ออกแป๊บนึงนะ ทรานออกมามันก็จะเป็นตั๋ว Niseko United เนาะ อันนี้จริงๆแล้วก็คือเราจองมาก่อนในออนไลน์ พอมาถึงอ่ะ มันก็ไปกดเอาเองที่ตู้ได้เลย จะได้ไม่ต้องมานั่งต่อคิวยาว แต่ถ้าเกิดใครยังไม่มั่นใจยังงงๆก็มาซื้อที่นี่ได้ แต่ว่าอาจจะคิวยาวนิดนึง อันนี้สะดวกกว่าเนาะ แล้วพอไปถึงอ่ะ พอจะเล่นขึ้นแต่ละอันใช่ไหม เราก็เอาอันนี้เก็บใส่เป๋าปุ๊บนี้รูดซิป แล้วเราก็ตืดอย่างนี้เข้าไป ก็คือใช้นมเนี่ยนะ ดันไปที่ตู้ตรงนั้นมันก็จะตืดแล้วเราก็ลากบอร์ดปืดปืดปืดเข้าไปได้เลย ก็คือถือว่าสะดวกมากค่ะ เก็บไปใช้ได้หลายวันด้วย การเตรียมตัวจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะ หลักๆก็คือพวกเครื่องกันหนาวนั่นแหละเตรียมให้ครบ เพราะอากาศที่นี่ติดลบตั้งแต่ ห้า จนถึงลบสิบ องศาเลย ถ้าเตรียมตัวมาไม่ดี เดี๋ยวจะหมดสนุกเอา ส่วนใครที่เป็นมือใหม่ อย่าเพิ่งใจร้อนเลยนะ ไม่อยากให้ซื้อเสื้อหนาวแพงๆ ลองมาเช่าเครื่องกันหนาวที่นี่ก่อนได้เลย เพราะว่าได้ทั้งของดีแล้วก็กันหนาวได้ชัวร์ๆด้วย แถมไม่ต้องลำบากแบกมาจากไทยด้วยนะ ส่วนอุปกรณ์ที่ควรนำไปเองและเขาก็ไม่มีให้เช่า ก็จะเป็นพวกหมวกบีนี่ เพราะว่าเราต้องใช้ใส่ใต้หมวกกันน็อก แล้วก็พวกผ้าพันคอ หรือแมสคลุมหน้า เพราะเวลาเราเล่นโต้ลมเนี่ยน่าจะเย็นมากๆ ก็ควรจะมีเป็นของตัวเองด้วยนะ นี่ค่ะ เรามาเช่าอุปกรณ์เล่นสโนว์บอร์ดกันที่ The Rhythm นะคะ ตอนนี้เราอยู่ Niseko ตอนนี้มี snow หิมะสุดๆไปเลย เดี๋ยวเข้าไปดูอุปกรณ์ที่เราเช่าไว้ค่ะ ใครที่พร้อมไม่ไหวแล้ว แนะนำให้จองล่วงหน้าจากไทยไปก่อนเลยนะ สักสามเดือนล่วงหน้าไปเลย ไปถึงปุ๊บ จะได้โชว์แค่ คิว อาร์ code แล้วก็ได้ไป fitting เลย ซึ่งเอาจริงๆ ขั้นตอนการเลือกอุปกรณ์ให้เหมาะสมกับเราเนี่ย ก็ใช้เวลาไม่ต่ำกว่า สามสิบ นาทีต่อคนอยู่นะ เพราะบางช่วงคนก็จะเยอะมาก การมี คิว อาร์ code ก็จะช่วยให้เราข้ามขั้นตอนที่เคาน์เตอร์ไปได้เลย มาถึงคำถามยอดฮิต อุปกรณ์ต้องมีอะไรบ้าง แล้วต้องแต่งตัวเล่นยังไง อ่ะ ไปดูกันเลย ในถุงมีอะไรบ้าง นี่ค่ะ รองเท้าบูทอันนี้เดี๋ยวต้องไปเสียบกับสโนว์บอร์ด ต่อมาเป็นหมวก เพื่อป้องกันความปลอดภัยนะคะ ใครไม่มีชุดก็มาเช่าได้นี่ ตัวนี้เขาก็มาเช่าเหมือนกันเสื้อสีแดงและกางเกงสีดำ เสร็จแล้วเขาก็จะเอาของใส่ในกระเป๋าให้ แล้วเราก็เอาไปเก็บในรถ แล้วเราก็พร้อมที่จะขึ้นไปเล่นแล้วจ้า ใส่ถุงเท้าสามชั้นเลยค่ะ ลืมบอกว่าเวลาใส่เอาเลกกิ้งอะไว้ข้างในใช่ปะ แล้วก็เอาถุงเท้าครอบขึ้นไป ข้างบนอย่างนี้ อย่าให้มันไปกองอยู่ที่รองเท้า มันจะได้ใส่แล้วมันสบายสบายกระชับพอดี อย่างนี้นะคะ แล้วคอยใส่ทับ เฮ้ย item ที่สำคัญ มันมีตัวข้างในที่เป็น supporter กางเกง มีสนับเข่า แล้วก็สนับก้นด้วย เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง แต่อันนี้คือ a must สำหรับ beginner ทุกคน เล่นแล้วชีวิตจะมีความสุขขึ้นมากค่ะ เรียกว่าอะไรคะ snow boots
รองเท้า snow boot
ที่เอาไว้เล่นบน snowboard นะ ไม่เหมือนกับของสกีนะคะ อันนี้เราเช่ามาไม่ต้องซื้อจะไม่ต้องแบกมานะทุกคน
แต่อันนี้ซื้อ
เช่ามาได้ ไปเช่าที่ Rhythm อันนี้ซื้อขายของหน่อย อันนี้อะไรคะ
ซื้อมาอันนี้ซื้อมา
เท่ไหมคะ
ใช้ได้ราคาไม่แพง
อ่าเดี๋ยวเราจะใส่ให้ดูพร้อมกันทั้งสองคน วิธีใส่ใส่ยังไง อ้ามันก่อนนะ อ่าอย่างนี้ เปิดออกปุ๊บอย่างนี้ แล้วมันจะมีลิ้นอยู่ ใส่เท้าเข้าไป อ่ะ ใส่เสร็จปุ๊บ เราต้อง make sure ว่าลิ้นมันอยู่ข้างในนะ แล้วก็มันจะมีสายอยู่นี่อย่างนี้ เนี่ยไอ้เส้นส้มๆเนี่ย เราก็ต้องดึงไอ้ปกติมันจะอยู่อย่างนี้ เราก็ต้องดึงไอ้ส้มๆลงไปอย่างนี้ ให้มันแน่นเลย อึ๊บอึ๊บอึ๊บอย่างนี้นะ แน่นๆ แล้วก็เอาสายเนี้ยเก็บไว้ในร่องตรงกลางนี่แหละ แล้วก็มากดตรงนี้ กึ๊บ แล้วก็หมุนไปเรื่อยๆ ให้มันแน่นที่สุดเท่าที่จะทำได้เลย เพราะว่ามันต้องกระชับเท้าเรามากๆ เพื่อที่จะ control board ได้ดีนะจ๊ะ ใส่ไปเลยสองข้าง พอแน่นปุ๊บ แล้วเราค่อยเอากางเกงเราเนี่ย คลุมไปข้างนอก นี่ อันนี้กางเกงของ Superdry นะคะ มันดีมากเลยนะ มันมีตัวที่เป็นยางยืดก่อนมีป่ะ อันนี้ อ่า บางตัวไม่มีเวลาเลือกก็ลองไปเลือกดู อันนี้มันเป็นยางยืดหิมะจะได้ไม่เข้า สุดท้ายค่ะ เสื้อของ Superdry มันดีตรงนี้ มันมีถุงมือเป็นแบบนี้ใช่ปะแล้วก็เอามือมาใส่อย่างเงี้ย เสื้อหนาวมันอยู่แค่ตรงนี้ อันนี้มันมาครอบมือแล้วเดี๋ยวเราใส่ถุงมือทับปุ๊บหิมะไม่เข้าเลยจ้าสองข้าง นี้ดีมาก อันนี้สำคัญมาก item นี้ เป็นคล้ายๆกับ face mask กึ่งผ้าพันคอ มันช่วยมากค่ะ คือมันเอาไว้ที่คออย่างเงี้ย เวลาเราขึ้นไปเล่นใช่ไหม มันจะหนาวคอ แล้วถ้าเราหนาวหน้าเราก็แค่ดึงขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็ใครที่หนาวหัวก็ beanie ด้วย ใส่ beanie เข้าไป แต่อันเนี้ยไม่ค่อยดีเพราะว่ามันมีตุ้มมันจะทำให้มันแน่นไป ถ้าไม่มีตุ้มก็ดี ใส่ beanie เข้าไปปุ๊บ แล้วก็ใส่ helmet เข้าไปอีกชั้นนึง อันนี้คือ helmet ต้องใส่นะเพื่อความปลอดภัยส่วนอันนี้แว่นค่ะ เป็นแว่นกันแดดด้วย work มากควรมี เพราะว่ามันทั้งกันลมแล้วก็เวลาอยู่บน snow ใช่ไหมแดดมันจะสะท้อนหิมะแล้วมันแสบตามาก เราก็เลยต้องใส่ไป ใส่ให้ดู นี่นะคะ แล้วก็ติดไปอย่างนี้ อุ๊ย นี่ ได้ค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ Snow Slope นะคะ ดูพี่ต้าแต่งตัวต่อ ย้ำอีกครั้งว่าอย่าใส่เยอะเกินไปนะ เพราะเวลาเราเล่นจริงๆเนี่ยเหงื่อมันก็จะเริ่มออก อากาศมันก็จะไม่ได้หนาวขนาดนั้น ใส่แบบพอดีพอดีไป ไม่งั้นอึดอัดแย่ แถมให้สำหรับใครที่เท้าเล็กผอม ใส่ snowboard boot แล้วรู้สึก control ไม่ค่อยดี ก็สามารถใส่ถุงเท้าเพิ่มสองชั้น อันนี้ก็ช่วยได้นะ ถ้าใครเคยเล่นสเก็ตบอร์ดมาก่อน ก็อาจจะจับจุดได้ไม่ยากเท่าไหร่ แต่ถึงมือใหม่มากๆ ก็ไม่ต้องกังวลไปนะ เพราะถ้าเลือกเล่นเส้นทางสีเขียวเนี่ย มันก็จะมีคนล้มเป็นเพื่อนเราอยู่ตลอดทางแหละ เอาเป็นว่ายิ่งล้มเยอะ ยิ่งล้มบ่อยก็ยิ่งเป็นเร็วเท่านั้นแหละ สำหรับมือใหม่ เราอยากแนะนำให้ซื้อกางเกงซับก้นเลย ในตัวเดียวกันเนี้ย มันมีทั้งฟองน้ำเสริมที่ก้น แล้วก็เสริมที่เข่า ทำให้เวลาเราฝึกเล่นเนี่ย จะไม่กลัวล้มเลย ชิลมาก เริ่มแรกเนี่ย ให้ตั้งบอร์ดขวางกับทางลงก่อนนะ อย่าเพิ่งลงพุ่งไปตรงๆ เพราะตรงนั้นเนี่ยมันจะเร็วมากแล้วก็เบรกยาก เล่นให้เชี่ยวก่อนแล้วค่อยลงแบบตรงๆก็ได้ ซึ่งท่านี้เนี่ยเราจะเรียกว่า falling leaves หรือใบไม้ร่วงนั่นเอง ซึ่งถ้าต้องการเดินหน้าเนี่ย ก็ให้กดน้ำหนักลงไปที่ปลายเท้าของเราข้างใดข้างหนึ่ง ก็อยู่ที่ว่าเราถนัดใช้ข้างไหนนำนะ แต่ถ้าจะเบรกก็ให้ลงน้ำหนักลงมาที่ส้นเท้าสวนทางกัน แค่เท่านี้เองสำหรับเบสิก ส่วนเวลาล้มเนี่ย ก็อยากให้เตรียมท่าล้มแบบเอาก้นลงนะ เพราะว่าสามารถลุกแล้วก็ไปต่อได้เลย พยายามอย่าล้มแบบงอเข่าไปข้างหน้าแบบขมำ เพราะจะทำให้ลุกยากมาก แล้วก็จะเจ็บเข่าด้วย แต่ถ้าพลาดไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะ ก็ให้แค่พลิกตัว แล้วก็กลับมาอยู่ในท่านั่ง แล้วก็ค่อยลุกอีกทีนึง เวลาที่เราจะเล่นจริงๆเนี่ย เราก็ต้องขึ้นกระเช้าไปที่ยอดก่อน เช็คดีๆว่าขึ้นตรงไหน ซึ่งตรงเบสเนี่ยเขาก็จะมีแผนที่ให้ดูอยู่นะ อย่าเผลอไปลงทางสีแดงหรือสีดำล่ะสำหรับมือใหม่ สำหรับใครนะคะที่อยากจะติดตามเพื่อนๆมาเล่นสโนว์บอร์ดด้วยแต่ตัวเองคือไม่ได้ใฝ่เล่นสโนว์บอร์ดขนาดนั้น นี่เลยข้างหลัง มันจะมีให้เป็นแบบ sled นั่งนั่งไอ้แบบนั่งไอ้เขาเรียกอะไรวะไอ้ sled อะแล้วก็รื่นลงมาเลยง่ายๆ เป็นแบบ easy version เผื่ออยากจะร่วมสนุกกับเพื่อนๆด้วย ตรงนี้ก็คืออยู่ที่ฮานาโซโนะนะคะ ตรงข้ามกับ Edge ที่เป็น Restaurant and Bar ก็ใกล้ของกินด้วย แล้วก็มีโรงแรมแถวนี้ด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับ Tips and Tricks การมาเล่นสโนว์บอร์ดที่ Niseko ถ้าใครมีอะไรถามเพิ่มเติม หรือมีความรู้อยากจะมาแชร์กับเรา ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยจ้า